สนับสนุนโดยบอนกาแฟตอบทุกความต้องการเรื่องกาแฟ
ทุกวันนะครับเราคงต้องมีการรายงานข่าวในภูมิภาคตะวันออกกลางรวมไปถึงในดินแดนไครเมียรวมไปถึงรัสเซียครับ
ค่ะแล้วก็มาติดตามข่าวนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นข่าวล่าสุดในการที่ทางผู้นำของรัสเซียนั้นออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับรายละเอียดและก็ข้อมูลในการตัดสินใจผนวกรวมไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียค่ะ วลาดิเมียร์ปูตินให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศนะคะได้มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการตัดสินใจที่จะผนวกไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือการช่วยเหลือนายวิกเตอร์ยานูโควิชเป็นอดีตผู้นำของยูเครนด้วยนะคะการเปิดเผยเรื่องนี้นะคะผ่านทางสถานีโทรทัศน์รัสเซียวันทางการของรัสเซียก็มีการนำเนื้อหาบางตอนของสารคดีเรื่อง Homeward Bound มาออกอากาศนะคะเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาถือว่าเป็นการสัมภาษณ์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินมีการบอกเล่าอย่างเปิดเผยเป็นครั้งแรกนะคะเกี่ยวกับปฏิบัติการผนวกรวมคาบสมุทรไครเมียทางตอนใต้ของยูเครนกลับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนรัสเซียเมื่อปีที่แล้วค่ะ ปูตินกล่าวว่าจุดเริ่มต้นของภารกิจการให้ความช่วยเหลือประธานาธิบดีวิกเตอร์ยานูโควิชผู้นำของยูเครนในขณะนั้นซึ่งติดต่อขอลี้ภัยเข้ามาในรัสเซียหลังจากที่เผชิญกับกระแสประท้วงต่อต้านอย่างหนักในประเทศตั้งแต่ปลายปี 2556 ผู้นำของรัสเซียแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลมอสโกก็มีการประชุมฉุกเฉินข้ามคืนถึง 7 โมงเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ มีจุดมุ่งหมายก็คือการนำไครเมียนั้นกลับมาแล้วก็ต้องวางแผนช่วยเหลือยานูโควิชให้หลบหนีข้ามพรมแดนออกมาจากเมืองโดเนสหลังจากที่อดีตผู้นำของยูเครนนั้นแสดงตัวว่าอยู่ที่เมืองสรอสออนดอนทางตะวันตกของรัสเซียแล้วก็ยังไม่มีโอกาสกลับเข้าไปอยู่ในยูเครนอีกเลยจนถึงปัจจุบันค่ะ ขณะที่หลังจากที่มีการผ่านการประชุมลับนะคะระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทำเนียบของรัสเซียไปได้ 4 วันก็มีกลุ่มนักรบไม่ทราบฝ่ายนะคะแต่งกายคล้ายกับทหารบุกเข้ายึดอาคารรัฐสภาแล้วก็สถานที่ราชการอีกหลายแห่งในไครเมียตามมาด้วยการเลือกตั้งรัฐบาลท้องถิ่นชุดใหม่และจัดการลงประชามติด้วยความรวดเร็ว หลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะทางรัฐบาลของรัสเซียก็รับรองไครเมียกลับเข้าเป็นดินแดนส่วนหนึ่งอีกครั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาท่ามกลางการประณามจากนานาประเทศค่ะ การเผยแพร่สารคดีชุดนี้ที่เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะทางสถานีโทรทัศน์ก็ยังไม่เปิดเผยกำหนดการออกอากาศสารคดีเรื่องนี้แบบเต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการแต่ว่าเนื้อหาส่วนหนึ่งที่มีการตัดตอนออกมาเผยแพร่เนี่ยถือว่าเป็นการเปิดเผยความที่เกี่ยวกับ รัฐบาลของรัสเซียที่มีต่อสถานการณ์ในยูเครนนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้หากจำกันได้ในรัสเซียนั้นยืนกรานมาโดยตลอดนะคะว่ากลุ่มนักรบไครเมียนั้นเป็นพลเมืองท้องถิ่นและเหตุการณ์ทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นในไครเมียนั้นไม่เกี่ยวข้องกับรัสเซียด้วยค่ะ
ครับแต่ว่าในการสัมภาษณ์ยังไม่มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของผู้นำคนหนึ่งของฝ่ายค้านนะครับมาดูข่าวในลำดับที่ 1 เกี่ยวข้องกับเรื่องของยอดการซื้อขายอาวุธสหรัฐอเมริกายังคงเป็นประเทศอันดับหนึ่งนะครับที่มีการขายอาวุธมากที่สุดในโลกครับ อุตสาหกรรมการค้าอาวุธถือได้ว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับประเทศสหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นประเทศที่มีการขายมากที่สุดในขณะที่ผู้ที่ซื้อมากที่สุดนั้นเป็นซาอุดิอาระเบียรองลงไปสำหรับผู้ขายนั่นก็คือรัสเซียแต่ว่ายังไปไม่ถึงครึ่งของสหรัฐอเมริกาครับ สถาบันวิจัย Jane's Information Group ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยทางทหารและความมั่นคงของอังกฤษนำเสนอรายงานการวิจัยที่พบว่ามูลค่าการค้าอาวุธทั่วโลกสูงถึง 66,400 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 2,120,000 ล้านบาทจากปริมาณความต้องการอาวุธที่เพิ่มสูงขึ้นในตะวันออกกลางและเอเชียแปซิฟิกซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีสถานการณ์ความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นหลายครั้งตลอดปีที่แล้วขณะที่ประเทศที่มีการนำเข้าอาวุธมากที่สุดในโลกปีที่แล้วนะครับจากการรวบรวมข้อมูล 65 ประเทศก็คือซาอุดิอาระเบียที่มียอดการนำเข้าสูงถึง 6,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า 50% นะครับตามมาด้วยอินเดียที่ตกอันดับลงก่อนหน้าที่มียอดนำเข้ากว่า 5,570 ล้านดอลลาร์ในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกายังคงเป็นประเทศที่มีการส่งออกอาวุธติดอันดับที่ 1 ของโลกโดยในปีที่แล้วมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ 23,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 782,100 ล้านบาททิ้งห่างรัสเซียที่มีมูลค่าการส่งออกน้อยกว่าเกินครึ่งมีมูลค่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นผลมาจากมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจและราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องก็ทำให้คู่ค้าหลักของรัสเซียคือเวเนซุเอลาและอิหร่านมีกำลังซื้อลดลงครับทางนี้รายงานยังระบุด้วยว่าเกาหลีใต้มีแนวโน้มเป็นประเทศที่มีการนำเข้าอาวุธมากขึ้นนะครับเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพทางการทหารของประเทศหลังจากที่เกาหลีเหนือนั้นมีท่าทีแข็งกร้าวมากขึ้นขณะที่ซาอุดิอาระเบียนั้นก็มีแนวโน้มในการนำเข้าอาวุธเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ
มาดูสรุป 5 อันดับข่าวประจำวันนี้นะคะอันดับที่1ค่ะเมื่อสักครู่ที่คุณอภิรักษ์รายงานไปนะคะเป็นรายงานการซื้อขายอาวุธโลกปี 2014 นะคะปรากฏว่าสหรัฐอเมริกานั้นมีการซื้อขายมากที่สุดนะคะอันดับที่ 2 คือผู้นำของรัสเซียค่ะได้มีการเปิดเผยแผนที่ผนวกไครเมียนะคะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเป็นครั้งแรกหลังจากที่ผ่านมาปฏิเสธมาโดยตลอดค่ะ
จิฮัดจอนนั้นก็ออกมาขอโทษครอบครัวนะครับในลำดับที่ 3 ลำดับที่ 4 อาต้าเปิดเผยรายงานความปลอดภัยการบินประจำปีก็ระบุว่าในปีที่ผ่านมานั้นจากสถิตินั้นปลอดภัยมากที่สุดในโลกนะครับอาจจะขัดแย้งกับความรู้สึกเพราะว่าถ้านับเป็นสัดส่วนและปีนี้การบินมีมากขึ้นแต่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อเทียบกับ การบินที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นก็ถือว่าน้อยกว่าหลายๆปีที่ผ่านมานะครับลำดับที่ 5 เครื่องบินพลังงานแสงอาทิตย์ก็เริ่มที่จะบินจากมัสกัตนะครับจากทางซาอุดีไปยังมัสกัตแล้วนะครับ
ค่ะมาติดตามข่าว plus วันนี้นะคะมาดูรายงานฉบับแก้ไขของรัฐบาลญี่ปุ่นในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเราได้รายงานคุณผู้ชมไปนะคะบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนั้นเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วก็คาดการณ์กันว่าอาจจะมีการกระตุ้นให้เศรษฐกิจทั้งในญี่ปุ่นแล้วก็รวมถึงที่เป็นคู่ค้าเนี่ยดีขึ้นด้วยแต่ปรากฏว่ารายงานมีการแก้ไขตัวเลขก็ปรับลดลงนะคะมาดูรายละเอียดกันค่ะถือว่าเศรษฐกิจในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนี้เป็น Q4 นะคะของปีที่แล้วก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเติบโตอยู่ที่ประมาณสัก 2.2% แต่ว่ารายงานล่าสุดเนี่ยมีการปรับลดลงเหลือ 1.5% นะคะส่วน Q3 เมื่อเทียบกับ Q4 นะคะไตรมาสที่ 4 เทียบกับ Q3 ขออภัยนะคะก็จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 0.6 ก็ปรับใหม่นะคะลดลงเป็น 0.4 ด้วยกันส่วนทางด้านการใช้จ่ายของผู้บริโภคถือว่ายังเป็นบวกนะคะเพราะว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นจาก 0.3 เป็น 0.5 แต่ว่ารายจ่ายของภาคเอกชนนั้นปรับตัวลดลงนะคะจากเดิมก็บอกว่าอยู่ที่บวก 0.1 ตัวเลขแก้ไขใหม่เนี่ยไม่เป็นเช่นนั้นนะคะกลับส่วนทางลบลงไป 0.1% นะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีรายละเอียดตัวเลขของรายจ่ายภาคเอกชนค่ะที่ทางรอยเตอร์สนั้นมีการเปิดเผยก็บอกว่าภาคเอกชนเนี่ยถือว่าเป็นกำลังสำคัญหลักนะคะในการฟื้นฟูเศรษฐกิจแต่ว่ายอดการสั่งซื้อเครื่องจักรในเดือนมกราคมเนี่ยอาจจะลดลงไปถึง 4.1% นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยในเดือนธันวาคมปรับเพิ่มขึ้นเป็น 8.3% ในเดือนธันวาคมนี้หลายๆคนเห็นตัวเลขเขาก็บอกว่าน่าจะดีที่สุดด้วยนะคะเพราะว่าเป็นอัตราที่เร็วที่สุดในรอบ 6 เดือนค่ะ
ขณะที่รายจ่ายของฝ่ายภาคเอกชนที่ลดลงก็แสดงให้เห็นว่านโยบายทางการเงินและก็การคลังรวมถึงการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจของรัฐบาลยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับในการกระตุ้นรายได้ขององค์กรการเพิ่มขึ้นของค่าแรงและการลงทุนในภาคธุรกิจธนาคารกลางญี่ปุ่นเปิดเผยว่าจากตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 4 ภาวะราคาน้ำมัน ที่ยังคงตกต่ำอยู่เศรษฐกิจของญี่ปุ่นยังไม่มีเสถียรภาพมากนักหลังจากพ้นภาวะการชะลอตัวก็ทำให้ปีนี้อาจจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาอีกครั้งเพื่อให้เงินเฟ้อเป็นไปตามเป้าที่ตั้งเอาไว้ก็คือ 2% รวมถึงเป็นการดึงราคาสินค้าในท้องตลาดให้สูงขึ้นมากด้วยนะครับอย่างไรก็ตามราคาน้ำมันโลกไม่ได้เป็นปัจจัยหลักที่จะกระตุ้นธนาคารกลางออกมาตรการใหม่เนื่องจากราคาน้ำมันโลกที่ต่ำก็อาจจะทำให้ราคาสินค้านั้นลดต่ำลงในระยะสั้นแต่ว่าในระยะยาวก็จะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นที่พึ่งพาการนำเข้าน้ำมันเป็นหลักครับทั้งนี้รอยเตอร์สโพลบอกว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นในไตรมาสนี้อาจจะเติบโตที่อัตรา 2.4% ต่อปีอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ยังไม่มั่นใจนะครับว่า รัฐบาลญี่ปุ่นจะสามารถดำเนินการตามแผนที่วางไว้ได้มากน้อยเพียงใดครับ
แต่ว่าดิฉันชอบข่าวนี้นะคะเพราะว่าเขามีการออกรายงานแก้ไขถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวเลขลดลงก็ตามเนี่ยแต่เขาก็แก้ไงแต่ไม่แน่ใจว่าหลายๆประเทศบางประเทศเนี่ยถ้าออกผิดเนี่ยไม่รู้แก้หรือเปล่านะคุณอภิรักษ์
ก็มีปรับนะครับแต่ว่าปรับในตอนหลังๆปรับคาดการณ์แต่ว่าไม่ได้แก้ไขตัวเลขที่ผ่านมาพักดีกว่านะครับ
ค่ะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายงานพิเศษค่ะ